การโจมตีเรือสินค้านอกเหนือไปจากนั้นก่อนหน้านี้ก็มีการโจมตีทั้งท่าเรือแล้วก็หลายเมืองของอิสราเอลด้วยนะคะล่าสุดค่ะทางสหรัฐอเมริกานะคะบอกว่ามีการสกัดขีปนาวุธหลายลูกของกลุ่มฮูตีที่ยิงลงมาในทะเลแดงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮูตีเองเขาก็ออกมาอ้างความรับผิดชอบที่มีการโจมตีเรือสินค้านะคะทีนี้ค่ะคนที่อยู่ที่เยเมนประชาชนที่อยู่ที่นั่นอยู่บริเวณท่าเรือนะคะก็เกรงนะคะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันจะเลวร้ายลงกว่าเดิมค่ะ กลุ่มนักรบฮูตีในเยเมนนะคะมาอ้างความรับผิดชอบว่ายิงขีปนาวุธ1ลูกเมื่อวานนี้ยิงไปโจมตีเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์1ลำในทะเลแดงแล้วก็ยังส่งโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับหลายลำไปโจมตีอิสราเอลด้วยที่เมืองท่าไอลัตและเมืองอื่นๆของอิสราเอลค่ะ ซึ่งโฆษกของกลุ่มฮูตีบอกว่าเป็นการยกระดับการโจมตีหลังจากเรือสินค้าบริษัทชิปปิ้งระดับโลกหลายแห่งเริ่มกลับคืนสู่ทะเลแดงเพราะว่าเชื่อมั่นในกองกำลังนานาชาติซึ่งนำโดยสหรัฐที่เพิ่มการรักษาความมั่นคงในน่านน้ำเข้มข้นขึ้นนะคะ ด้านบริษัท MSC Mediterranean Shipping เป็นเจ้าของเรือที่ถูกโจมตีเมื่อวานนี้มีชื่อเรือว่า United 8 ระบุค่ะว่าลูกเรือของพวกเขาปลอดภัยจากการถูกโจมตีดังกล่าวโดยเรือถูกโจมตีขณะมุ่งหน้าไปยังซาอุดิอาระเบียหลังเดินทางออกมาจากปากีสถานขณะที่คนบนเรือก็แจ้งต่อเรือรบของกองทัพเรือว่าถูกโจมตีและได้แล่นหนีต่อไปนะคะ ด้านศูนย์บัญชาการกลางสหรัฐออกมาระบุเมื่อวานนี้ค่ะว่ากองทัพเรือสหรัฐนั้นประสบความสำเร็จในการยิงสกัดขีปนาวุธต่อต้านเรือจำนวน3ลูกขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินอีก2ลูกรวมถึงโดรนโจมตีจำนวน12ลำในทะเลแดงซึ่งถูกส่งมาจากกลุ่มฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในช่วงระยะเวลา12ชั่วโมงก่อนหน้านี้ค่ะซึ่งการกระทำดังกล่าวได้ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นปะทุรุนแรงขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมนะคะ โดยพลเรือตรีแดเนียลฮาการีโฆษกของกองทัพอิสราเอลแถลงค่ะว่าการโจมตีเรือในทะเลแดงที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอิสราเอลถือเป็นการก่อการร้ายของอิหร่านที่กระทำผ่านกลุ่มฮูตีในเยเมนที่อิหร่านหนุนหลังอยู่ ทั้งนี้เหตุการณ์โจมตีเรือพาณิชย์ของชาติตะวันตกในทะเลแดงรุนแรงขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุระหว่างอิสราเอลและฮามาสค่ะ ขณะที่บรรดาผู้คนบริเวณท่าเรือที่เมืองโฮเดดานะคะซึ่งเป็นท่าเรือที่อยู่ในทะเลแดงของเยเมนตอนนี้พวกเขารู้สึกกังวลกับสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นจากความตึงเครียดที่มาจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสและนำไปสู่เหตุการณ์ที่สหรัฐและพันธมิตรได้ประกาศจัดตั้งกองกำลังทางทะเลเพื่อป้องกันการโจมตีเรือพาณิชย์จากกลุ่มฮูตีในทะเลแดงค่ะส่วนกลุ่มนักรบฮูตีเองก็ออกมาส่งสารเตือนไปยังสหรัฐนะคะว่าให้ถอนกำลังออกจากทะเลแดงหากไม่อยากให้ทะเลแดงกลายเป็นทะเลเพลิง ท่าเรือโฮเดดาของเยเมนถือเป็นช่องทางสำคัญสำหรับการนำเข้าอาหารและสิ่งของจำเป็น ซึ่งมีผู้คนเกือบๆ 21 ล้านคน หรือคิดเป็นเกือบ70%ของประชากรที่ต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมค่ะ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดที่เมืองแห่งนี้ก็ยังคงสงบ และท่าเรือก็ยังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ